เอานี่นี่จุดปฐมพยาบาลขึ้นมาดูซิ เนี่ยบางทีมันมีคลิปแบบนี้ขึ้นมา
เชื่อไหมว่าตอนที่จิ้งถ่ายคลิปนี้ จิ้งทั้งยิ้มและร้องไห้ไปพร้อมกับพ่อเขาเลยค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่องานสงกรานต์สีลมวันแรกประมาณสี่โมงเย็นพวกเราก็อยู่กันที่จุดปฐมพยาบาลค่ะ แล้วจิ้งก็สังเกตเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินกอดอกมาลักษณะคล้ายจะหนาวสั่นแล้วก็ร้องไห้มาตลอดทางเลยให้ทีมงานไปพาน้องเข้ามาในเต็นท์แล้วก็สอบถามข้อมูลปรากฏว่าน้องหลงจริงๆค่ะ
ก็เลย
น้องเป็นชาวฝรั่งเศสค่ะอายุสิบขวบอันนี้ต้องขอชมน้องเลยนะคะ น้องรู้ที่อยู่ที่พักชัดเจนมากๆบอกได้ยันซอยเลยค่ะ ระหว่างที่หาทางช่วยเหลือน้องอยู่ก็เอาผ้าห่มฟอยล์นะคะ มาห่มให้น้องแก้หนาวก่อนค่ะ และพวกเราก็ช่วยกันทุกวิถีทางเลยนะคะ ประสานงานวิทยุทุกช่องทุกข่าย ส่งทุกกลุ่มไลน์เท่าที่เราจะทำได้ แล้วในที่สุดค่ะ ก็มีผู้ชายหน้าตาฝรั่งคนหนึ่งวิ่งมาหาเราแล้วก็บอกว่า my daughter my daughter เท่านั้นแหละค่ะ ไม่ต้องถามเลยว่าใช่พ่อลูกกันไหมนะคะ ดูกันเอาเองจากภาพและคลิปที่ทุกท่านเห็นนี่แหละค่ะ เขาบอกเขารักเมืองไทย เขาขอบคุณคนไทยที่ช่วยให้เขาเจอลูกค่ะ เขาซึ้งใจในน้ำใจเราแค่ไหนดูจากดวงตาและรอยยิ้มของเขาได้ จิ้งเองหนึ่งในทีมงานก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งให้พวกเรานะคะ เราจะทำดีกันต่อไปเพื่อคนไทยเพื่อประเทศไทยของเราค่ะ เชื่อไหมว่าตอนที่จิ้งถ่ายคลิปนี้จิ้งทั้งยิ้มและ
ก็คือเด็กหลงนั่นเองน้องไบร์ท
อืม
ร้องไห้ไป
แล้วน่าสงสารนะ
ค่ะ คือน้องทั้งหนาวแล้วก็หาพ่อกับแม่ไม่เจอใช่ไหมคะ ก็เดินร้องไห้มา
อืม
โอ้เห็นคลิปก็จะร้องไห้ตามตอนที่พ่อลูกเจอกัน
น้องไบร์ท
พ่อก่อน
เป็นขนาดนั้นเหรอ
<chuckles> เขาน้องร้องไห้ เด็กยังเล็กอยู่อะค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แต่เรื่องนี้เนี่ยมันสื่อสารออกไปน้องไบร์ท
ค่ะ ใช่ ว่าคนไทยใจดี
ใช่ไหม
เราช่วยกันค่ะ
เออ